อุ้ย molly มาอีกแล้วนะจ๊ะแม่จ๋า
โอ้โห มาประมาณ10 เดือนแล้วมั้ง
เวอร์10 เดือนอะ
แล้วก็ไม่ได้มองเลย
ก็นี่ไงตัวที่3 1000% 1000% 1000%
นี่ว่าจะไม่แกะแล้วขายเลย
อ้าว ไม่ซื้อมาขายหรือซื้อมา
สรุปแล้วคือจะซื้อมาขาย
สรุปแล้วเราขาย
สรุปแล้วขายอ่ะใคร
จบ สมัยสรุปแล้วเราเป็นแม่ค้าพูดไปเลย
คือเหนียมอยู่นาน
เป็นแม่ค้าพูดไป
จริงๆอ่ะ
พูดไปบอกเขาไป
สั่งมาขาย แต่ที่มาเปิดคือเปิดเช็คของให้ลูกค้า
ไม่ เราก็มี
อ๋อโอเคเอ้าสรุปยังไงกันแน่วะ
เรา มีด้วยแล้วเราก็ขายด้วย
คือจริงๆอ่ะคือใครอยากจะสะสมใครอยากจะสะสมหรือจะซื้อ เน้นเลยนะ 1000% แต่400ก็มีสั่งได้แต่เน้นๆ
แต่ 1000% อะจุก
จุกๆมีทุกรุ่นทุกแบบที่ตามหา
มีทุกรุ่น อ่ะอย่าเพิ่งออกไป
อ่ะ
อันนี้คือเปิด
อันนี้สรุปจะไม่ขายเอาเก็บไว้เองอ๋อตรวจเช็คก่อน
เอา มาอันนี้ก็ซื้อมาเก็บมาไม่ได้
กูเตรียมนี่แล้วมึงเอาไง
นี่ไม่อันนี้ตัวอะไรยังไม่รู้เลย
ไม่ต้องรู้หรอกก็คือเอางี้
แต่รู้แน่ๆว่าไม่ใช่สกูไอ้ไม่ใช่สเกล
อ่ะแล้ว
เพราะว่าสเกลกล่องมันจะใหญ่
แต่ละกล่องแต่ละลังมันก็ไม่เท่ากันนะ
อุ้ย
อ่ะเดี๋ยวก่อนถามก่อน เอาไหมตัวนี้
ยายังไม่รู้เลยว่ามันคืออะไร
ไม่ถามก่อนจะเอาไหม
แพงไหม
ไม่บอกโขของฉันนะฉันได้มาไม่แพงไม่แพงไม่แพงทุกตัวไม่แพง
เอา มันก็ต้องเอาปะ
แกเอาใช่ไหมแล้วมันจะมีของติดแถมมาคือมันจะมีของมาด้วยเป็นเซตของมันแกจะเอาตัวน้องหรือจะเอาของ ที่มากับน้อง
เอาน้องดิ
เอาน้องของไม่เอาของเป็นของฉันไม่ได้ดิมันก็ต้องแบ่งกันดิ
เอาสองอย่าง อ๋อนี่รู้แล้วตัวอะไรถ้าอย่างนั้นนี่รู้แล้วตัวอะไรพูดทำไมอะ
มัน เอ้า
พอพูดปุ๊บรู้เลย
มันไม่มีใครรู้หรอกแกก็ไม่รู้มันมีหลายรุ่นเป็นไรอะที่มันมามีพร้อมของ
อีตัวนั้นนี่รู้
ไม่ละเอาแกเอาอะไร ให้เลือก
เอาเสื้อ
เอาของที่มากับน้องมึงจะพูดทำหาอะไรล่ะ
เอาของที่มากับมันอะ
อ่ะไม่เอาน้องน้องอยู่ห้องกูนะโอเค
ก็มันอีอ้วนอะ
ก็เลือกเอา
ของที่มาเอาทั้งสองเอา
ไม่ได้เลือกสิ
ก็ดูก่อนยังไม่รู้เลยมันคืออะไร
ไม่ได้มึงเป็นนางงามไม่ได้แล้วเนี่ยไม่ได้มงแล้วกูถามให้เลือกโธ่ให้เลือกก่อน
เอาแกะเร็วๆ คลิปมันจะไม่จบแล้วเนี่ย
ไม่เลือกก่อน
คนด่าแล้วเนี่ยบอกว่าหลอกให้ดู
ไม่
คนบอกว่าหลอกให้ดูแล้วก็ไม่เปิด
กูบอกว่าให้เลือกก่อน เลือก
เอาอีตัวมัน
เอาตัวมันอ่ะไอตัวที่มากับมันเป็นของฉันโอเคสั่นแล้วนะ
โอเคโอเค
โอเคนะ เป็นพยานนะ
หลอกเก่งมากเดี๋ยวคอยดูนะมันต้องมีอะไรแน่ๆเลยเหมือนจะหลอกให้เอาตัวมันยังไงไม่รู้ว่า
เป็นพยานนะทุกคนมันพูดแล้วนะ
อ้ายอีบีมจริงด้วย อีบ
ทำไมรู้ได้ยังีไงอ่ะอ๋อ
ม ก็มาบอกว่าตัวที่มากับมันมันก็มีแค่อีรุ่นบีมปะ
ก็ทำไมกล่องมันเล็กกว่าอีตัวสีอีตัววาเลนไทน์วะ
โอ๊ย
อีวาเลนติโน่อ่ะ
คิดว่าจะได้อีนั่นก่อน
สรุปนางเอาตัวส่วนของที่มากับน้องเป็นของฉันแล้วเดี๋ยวใครก็บางคนก็ยังไม่รู้อะไรที่มากับน้อง
อ่ะก็เร็วๆเถอะความสิ
อ่ะมันก็เปิดสิมันก็ทำสิ
ความ
บอกคุณทำไมอ่ะ
เร็วๆ โอ๊ย
อ่ะ
แล้วทำไมเราต้องมาทำกันอย่างนี้ทุกครั้งเนี่ยแม่บ้านก็มี
กูก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
แกะสองคนแม่ลูกให้มัน
อ่ะอุ้ย
อุ้ยมันเป็นของก้อนมาเดี๋ยวเดี๋ยวมันคว่ำเดี๋ยวนั้นคว่ำเอามาดึงอันนี้ขึ้นสิ
อุ้ยมันเป็นของอยู่ก่อนกูเห็นแล้ว ไม่เป็นไรมึงดึงขึ้นมาดิวุ่นวายชิบหาย
มาดึงอันนี้
แกะแต่ละทีวุ่นวายชิบหาย
ว้า
อ่ะทุกคนเป็นพยานนะมันเอาน้องอย่างเดียวแล้วก็
ย
ในส่วนที่มากับน้องเป็นของฉัน
เชื่อไหม เชื่อไหมของที่มากับน้องเดี๋ยวก็เป็นของย่าเพราะนางใส่ไม่ได้ค่ะ
น้อยไปดิน้อยไปดิอ่ะเปิดเลยก่อนเปิดเลยก่อน
เพราะนางใส่ไม่ได้จ้ะ เปิดอันนี้ก่อนสิ
อ่ะเปิด
เปิดอันนั้นก่อนอันนี้เป็นจุดไคลแม็กซ์
อันนี้ของฉัน
อันนี้ของมาเอาไปเลยเอาไปเลย
อันนี้โคตรไคลแม็กเลย นี่เขาจะมีนี่ไม่แกะได้ไหมอ่ะอุ้ยไม่อยากแกะเลยว่ะไอ้เชี่ยถ้าแกะแล้วคือแกะแล้ว
อุ้ยอะไรอ่ะ ขายไม่ได้เหรอ
เผื่อขาย กูไม่แกะได้ปะไม่แกะไม่แกะไม่แกะเหี้ยหาดูเอาเองในเน็ตไป
มันคืออะไร
มันห่อมาอย่างดีเลยนะให้กูแกะกูก็เสียดายป่ะ
เอออย่าแกะเลยอ่ะ
อย่าเพิ่งแกะเดี๋ยวกูรอทำใจก่อน
แกะเลยใครอยากเห็นของในนี้
เฉพาะในเนี้ยอี
ไม่
ตัวนี้ก็อีกอันนี้ก็แพงอยู่
ถ้าเกิดว่าคนที่อยากเห็นของในกล่องนั้นน่ะ
เออ
ให้คอมเมนต์บอก
เออ
ถ้าคลิปนี้คนดูเกินล้านเดี๋ยวจะเปิดแค่นั้นแหละเลยเกินล้านเลยนะล้านนะ
โอเค โอเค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 แล้วเดี๋ยวก็จะได้มาดูว่าอันนี้จะเป็นของใคร
ล้านวิวนะ ใช่เขาบอกกูไปหาดูในเน็ตเอาดิ
เออ ว้าวอันนี้หัดเปิดศึกษาดูบ้าง
ไม่เคยดูเลย
ไม่เคยดูเลย
เชื่อไหมคือเวลาไม่ต้องบอกว่าเวลาซื้อของเล่นน่ะตอนเด็กๆอ่ะ
ก็ไม่อ่าน
ความตื่นเต้นของของเล่นคืออะไรรู้ไหมซื้อมาแล้วเล่น
เล่นเองแล้ว
ไม่ใช่เล่นก่อนแล้วซื้อ
ใช่แล้วก็เล่นเองแล้วก็ดูเองว่ามันเล่นยังไงใช่ไหม
ใช่ถูกมัน
มันต้องศึกษาเอง
แล้วพอมันเล่นแล้วอ่ะมันก็จะไม่ตื่นเต้นแล้วถูกไหม
ใช่พอเรารู้เราก็จะไม่ตื่นเต้นเพราะนั้น
ใช่แต่ถ้าเรารู้ก่อนเราไม่ตื่นเต้น
แต่ถ้าไม่อ่านเลยมึงก็จะทำอะไรกับมันไม่เป็นเลยสักอย่าง
ถูกเหมือนเราที่ทำอีตัววาเลนไทน์ไม่เป็น
มึงก็ปล่อยมันก็ตั้งมันไว้เฉยๆอย่างเงี้ย
อะไร
อาย
ตกใจคิดว่าแตก คิดว่ากรีดว่ามันแตกอุ้ยน้องบางสกุลมาอีกแล้วค่ะ
อุ้ ย อุ้ย
ไหนดูซิอ่ะอุ้มมันออกมา
อุ้ม กูว่าตัวเนี้ยต้องเป็นของหลาน
ตัวนี้ต้องเป็นของอีมังกรแน่เลย
ต้องเป็นของมังกรแน่
อ่ะเอาออกไปเอากล่องออกไป
ว้าย นี่นะคะสิ่งที่ขาดไม่ได้ที่จะต้องมากับน้องมอลลี่ทุกตัวนะคะที่มีมูลค่า
ที่มีมูลค่าประมาณ 20,000นะคะก็คือตัวกันชื้นนี้นะคะ
28,000 นะคะ ก็คืออันนี้นะคะเป็นกันชื้นเขาต้องมาด้วยนะคะไม่งั้นมันจะไม่ใช่ของแท้
ใช่ต้องมาตลอดค่ะอุ้ยตัวที่3ของเรานะคะก็คือทำทาดาดำทำทำ
แทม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 
ทำทำ
ไปชมคลิปต่อไปค่ะ
ชา ติดตามคลิปต่อไป
น้องน่ารักมากอุ้ยคือสีด้วยสีด้วยอะไรด้วยเนาะสีส้มเนาะมันฉูดฉาดมันน่า
ใช่บีมันน่าร
เอัอ
กเนี่ยเห็นไหม
ไม่อยากแกะเลยอ่ะ คืออย่างนี้คือด้วยความบางที
ไม่อยากแกะคืออยากจะขาย
ก็อยากขายไงเข้าใจป่ะเพราะว่าบางทีมันหายาก
มาก
แล้วก็ในการหาเจอในราคาที่แบบว่าไม่ได้แพงเกินตลาดที่เขาขายกันน่ะมันหายากมากในราคาแบบนี้ก็เลยแบบบางทีก็ไม่อยากจะแกะเนาะ
อันนี้เห็นครบ3 คนไหม โอเค
แต่ถ้าเกิดใครสนใจจะสั่งซื้อหรืออะไรมาสั่งได้นะ
มีทุกรุ่น
จริงจังนะเว้ยนี่จริง
1000% 400% มีหมด
แล้วราคาไม่ได้แพงแบบเท่าไม่โหด
ไม่โหด ใช่
นะเราขอแค่บวกแค่แบบ1,000 2,000 3,000พอไม่ได้เอาเยอะ
อ่ะแกะหน้าน้องเลย
อุ้ย
แต่อันเนี้ยอย่าเพิ่งแกะเลย อันเนี้ย
เนาะยังไงดี
แกะไปเลย มันซื้อมาเล่นเนาะ
เฮ้ยมันยังติดไอ้นี่อยู่หนึบหนับอยู่เลยอ่ะ
ก็ฟิล์มไงก็ไม่เราต้องอย่างนี้แล้วเอาถอดหน้ากากน้องลงอย่างนี้ว้า
อ๋อ ว้า ว
ยแล้วดูดิหน้ามันน่ะโอ้ยเดี๋ยวแกะหน้าสิ
ดู แต่จริงๆเรายังไม่ย้ายบ้านเราปิดไว้ได้นะเพราะกันรอยเนาะ
ไม่เดี๋ยวเราก็ใส่ตู้แล้วเราก็มีตู้ไง
ไหนอะตู้
<laughs> นี่เดี๋ยวให้ดูหน้าน้องนะคะ
นี่ค่ะ
ตามันเป็นสีส้มเห็นไหมอีบีมันน่ารักอ่ะแล้วดูแขนมันดูแขนมันดูแขนมันอ่ะแกะแขนมันเลยค่ะแขนมันก็เป็นอย่างนี้สีเนื้อค่ะทุกคนนี่เดี๋ยวให้ดู อีบีมันน่ารักนะพูดถึงอ่ะสีมันอะ
นี่ไงผิวนี่เป็นผิว matte เขาเรียกอะไรวะ
ผิว matte ผิว matte material
material
matte อะผิว matte อะแล้วก็แบบดูข้างหลังนะเดี๋ยวจะให้ดูข้างหลังข้างหลังมันก็จะเป็นอย่างนี้เลยทุกคน
ผิวอี matte อะ นี่แล้วก็มีลื่นปูนมา
นี่แล้วข้างหลังตรงนี้เป็นสีส้ม matte สวยมากเอาจริงๆนะบีมสวยนะเนี่ย
สวยสวยสวยคือ สวยสวยสวย
สวยกว่าในรูป
ถูกต้องสวยกันในรูป
สวยกว่าในคลิป
นี่แล้วก็มี
แล้วปืนมันก็จะเป็นปืนสีใสๆอย่างนี้นี่
น่ารักน่ารัก
อ่ะอีบีมถือไป นี่บีมน่ารักมากเลยอ่ะมันจะคล้ายๆใจแอนกรุบกริบนะแต่มันจะดูเป็นเด็กผู้ชาย
นี่ไม่มีไฟเนาะ จริงๆอ่ะเวลานั้นอ่ะเขาจะเอาวางแบบนี้แล้วเวลาหมุนน่ะเขาจะไม่เป็นรอย
เอาเหรอ อ่ะนี่ดิ
อันนี้ก่อน
อ่ะแล้วก็
พื้นมันจะได้ไม่เป็นรอย
หมุนไม่เป็นรอย
อีกใต้พื้นน้องอ่ะ
นี่อย่างนี้นะคะให้ดู
นี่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 
บีมเอาค่ะซูมเข้ามาใกล้ๆเลยซูมเข้ามาใกล้ๆเลย research insert เลยนี่
อุ้ยน้องบึกบึนบึกบึนบึกบึน
บีม บีมมันดูเป็นผู้ชายนะมันดูเป็นแบบ LGBT
บัดนี่ว่า อ่ะตัวเนี้ยก็คือเหมาะสำหรับเอ้ยมือมันมันปรับอย่างนี้ได้เนาะก็คืออันเนี้ยน่าจะ อีมังกรแล้วแหละ
เหมาะสำหรับเด็กชายอะไรอย่างนี้หรือแบบว่าผู้ทอม
อีมังกรคลอดมานี่
อะไรอย่างเงี้ย
นะคะแต่อย่างเราก็ได้เพราะมันน่ารักมันเท่ๆมันเหมือนบอยบอยอ่ะ
ใช่มันน่ารักมากอีบีมาก ใช่
มันเหมือนเด็กหญิงที่มันแบบบอยบอยอ่ะ
เด็กหญิงที่มันแบบมีใจเป็นชายอ่ะ
น่ารักดี
น่ารักมากนี่ชอบหน้ามันเข้าไปดูหน้ามันใกล้ๆสิ
ใช่แล้วสีด้วยอะไรด้วยเนาะ
อันนี้มันก็จะเป็นรุ่นพิเศษนะแล้วสีส้มมันเป็นอะไรที่แบบส้มแบบ
สีสันของน้อง ส้มแบบส้มสดสด
ส้มสดส้มแบบตะโกนว่าส้
คือสีโอเคสีสวย
มอย่างนี้เลยอันนี้ก็จะเป็น 1000% ตัวที่3ของเราสรุปก็คือเป็นอีบีม
น้องบีมอย่าเรียก
น้องบีม
อย่าเรียกน้องจิกแบบนี้
<laughs> น้องบีมน้องบีมก็น่ารักดีแต่น้องบีมเหมือนต้องอยู่ในกล่องเพราะว่าเสื้อผ้าน้องบีมจะกินฝุ่นได้ใช่เนี่ยต้องรีบอยู่ในกล่องรีบมันถอดได้แต่มันจะลำบากไง
มันจะฝุ่นเกาะใช่ไหม แล้วมันถอดไม่ได้ไหมอะ ฉันว่านะเดี๋ยวจะมีดีเดี๋ยวจะมาทำน้อง custom เสื้อให้ใหม่
เสื้อใหม่ตัดชุด
โดยให้วินตัด
ใช่
เดี๋ยวถ้า
เป็นเดรส
ใครอยากเห็นใคร <laughs> วิเป็นเดทเลยเหรอใครอยากเห็นถอดเสื้อผ้าน้องแล้วเปลี่ยนเสื้อผ้าให้น้อง
ใช่ล้านวิว
ล้านวิวเดี๋ยวมาทำให้
ใช่เดี๋ยวจะฉีกเลย
ฉีกเสื้อผ้าออกเลยแล้วอยากรู้ว่าข้างในมันเป็นยังไงด้วยเข้าใจปะ
ใช่ ใช่อยากรู้ด้วยว่าอันเนี้ยย้อมแมวมาเปล่า
ข้างในมันเป็นยังไงวะ
ข้างในเป็นสีอะไรอยากรู้เหมือนกันเนาะว่าเป็นแบบข้างในมันเป็นตัวอะไร
แล้วตัดชุดใหม่
เนาะนี่ก็อยากรู้เอาเลยไหม
เอาเลยไหม ไม่ยังไม่ได้คนยังไม่ได้กดดูถึงล้านวิวเลยขอล้านวิวอ่ะเดี๋ยวกูทำให้ดู
อ่ะ นะคะก็ยังไงก็ฝากด้วยสำหรับอันนี้ก็เป็นของตัวที่3ของเรานะคะแล้วก็จะมีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะก็ฝากดูด้วยนะคะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะแล้วก็ใครอยากเห็นตัวอะไรก็ลองคอมเมนต์ดูถ้าไม่
ตัวไร
ตัวอะไร ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้แบบว่ามันไม่มีคำว่าแพงเกินหรอก
มันซื้อได้หมดอะ
ใช่เพราะว่า
แต่ว่าเราชอบไม่ชอบแค่นั้นเอง
ชอบไม่ชอบแค่นั้นมันอยู่ที่ความชอบ
ชอบตัวไหนก็จะซื้อตัวนั้นมาแล้วกัน
ใช่ แล้วก็รอดูกันละกันแล้วเราท่านี้ก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันเพราะบางทีคุณแม่ก็กดมาโดยที่
เออ ไม่บอกก่อน
เซย่าไม่รู้เลยว่ามันคือในนั้นอะมันคืออะไร
ไม่รู้ว่าตัวไหนมาก่อน
ใช่เพราะว่าความสนุกของเล่นก็คือการที่เราอะได้เล่นน้องได้รู้ได้เซอร์ไพรส์นะคะการที่เรารู้ก่อนบางทีมันก็อาจจะไม่ได้เซอร์ไพรส์มันก็หมดสนุกอะ
เออทุกวันนี้เซญ่าก็เล่นน้องเล่นอย่างเงี้ยเล่นวันวันเล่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 นนั่งอยู่คนเดียวเนี่ยเล่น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 
เข้าใจปะ บางทีก็เล่นบางทีก็เล่นอย่างเงี้ย
อุ้ย <laughs> ถึงว่าทำไมตัวนั้นมีรอยบุบ
<laughs> โอเค
อุ้ยแล้วก็แบบเป็นชมพูเป็นส้มอะไรอย่างงี้เนาะน่ารัก
ใช่ค่ะ โอเควันนี้ก็
อ่ะเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าตัวต่อไปเป็นอะไรแล้วก็ถ้าเกิดใครอยากเห็นของในเนี้ย เนี่ยอยากให้แกะ
แสนวิวพอ
อุ้ยน้อยไป
ร้าน มันจะไม่ได้แกะเอา
อ่ะ1,000 วิวกูก็แกะ
<laughs> โอเค
ให้ขอให้ได้ดูกู
โอเคโอเควันนี้แค่นี้แหละ
โอเค